สวัสดีครับ สวัสดีนะที่ชื่นชอบหลงไหลในการตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้มันดูจะแจ้งๆหน่อยนะฮะ ตื่นสายครับพี่น้อง 6:35ผมยังไม่ถึงบ่อเลยครับ โอ้ต้องขอบคุณนะหนุ่มเทียนทะเลนะครับวันนี้โทรไปปลุก โอ้นาฬิกาปลุกทำงานครับยาแก้แพ้ทำงานเก่งกว่านะครับ โอ้โห ปลุกมาตื่นมาดูนาฬิกาปลุกแล้วก็นอนต่อครับเรียบร้อยเลยครับ 6 โมงเช้าครับตอนนี้ก็กำลังเข้าบ่อครับอีก10 นาทีน่าจะถึงบ่อครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่บ่อเลยครับวันนี้ ไม่รู้มันจะมีผลงานหรือเปล่า ตื่นก็สายครับพี่น้อง โอ้ตายตาย โอเคครับเจอกันที่บ่อแล้วครับไปเลย
อันนี้น้ำของดีนะเนี่ย น้ำเนี้ย เนี่ยให้มันเหลือไม่ได้นะน้ำของดี
น้ำอะไรเนาะ
เอ้ยรู้อยู่แหมพี่ รู้อยู่ว่าน้ำอะไรรู้อยู่
พี่หนิงรู้เก่งนะเนี่ย
เอ้ยไม่กินนะเดี๋ยวไม่มีแรง
นี่
เฮ้ยโอ้ยลุยอีกแล้ว ไม่เข้า บอกแล้วเบ็ดมันเล่มใหญ่ไป
ไม่เจาะไม่เข้าวะ
รู้มากแล้ว
สองตัวน่ะ
เอาอยู่เฉย พันโอ้โหเข้าไปได้ไงวะน่ะตักขึ้นมาก่อน เดี๋ยวหักเดี๋ยวหัก โอ้ต้องปลดไปก่อนแล้วงั้น
ปลดปลาก่อน
เอาเลย
เดี๋ยวเพิ่ง รู้มันตกยากเลยจะปล่อยมันอีกนะ
ข้องใจไงลงไปใหม่ดิ สับอยู่ตั้งนาน
ไอ้โต้อะไรตอนนี้วะ ฮัลโหล
โอ้ยนี่หาเอ้ย
เต็มปากเต็มปาก
เอ้ยสุดยอด
ช้อนก่อน
ช้อนหน่อยช้อนหน่อย โอ้โหตัวนี้โบ้เลย
โอเคโอเค
มาป๋ามา
ส่วนร่วมนิดนึง
ตกฝั่งนู้นมา ไม่ถึงนะฝั่งเนี้ยผมยังเบนฝั่งนู้นเลย ฝาเบนเยอะเลยนะ
ครับฝั่งนู้นนี่นั่งป่ะ
นี่ไง เอาคันออกตรงนั้นน่ะ เฮ้ยเฮ้ย ทบเยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะอย่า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 ทิ้ง
ทางอย่าเพิ่งเอาไปเลยนะเป็นราง นะ
เอาแล้วเว้ย
เอาแล้วขอแรงหน่อยขอแรงหน่อย ขอหน่อย สุดยอดขอบคุณหลายๆเอ้ยขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ อึ๊บว้าว โอ้ไซส์สวยไซส์สวยไซส์กำลังเผา ไซส์กำลังเผา
เท้าเลยนี่
อุ้ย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 อย่าดิ้นเอ้ยอย่าดิ้นสิ
ใส่น้องก็ใส่นุ่งเขา
อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น
ทำไงได้บางครั้งมันก็ต้องปรับเปลี่ยนมั่ง อย่างนั้นคนละสองตัวสองตัวก็พอ เรื่อยๆอ่ะ ก็กระโดดออก
ปล่อยไปเด้อพี่ครับ ตกปลาเชิงอนุรักษ์ปะเนี่ย เฮ้ยเกินไป
ฮอตจัดจริงๆเลยอ่ะ
ฮอตจริง
เก็บไว้เก็บไว้ มันเป็นเคล็ด เอ๊ะหรือเราต้องลงอาหารเหมือนกัน อ้าวหมดยังอ่ะครับ กำลังผสมหมดยัง
หมดแล้วครับ
เอาลงใหม่ที่ เฮ้ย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  ลงไหม อยู่นะ
เกินไป พงโด่งเลยอ่ะ
เอ้าทำไมผมดึงคันขึ้นแล้วไม่ลงหลุมแล้วเนี่ย แต่ว่าทอยไม่ถึงหลุมแล้ว
ผสมเยอะๆเลยครับน้องหนุ่ม
เดี๋ยวนะปลาตอด ปลาตอดปลาตอดเดี๋ยวแป๊บนึง
รับกี่ตัวแล้ววะเนี่ย
4 4 5แล้วมั้ง
5แล้วเนาะ
ประมาณนั้น
ไปยัง10ยัง20ยัง
เราหามแล้ววันนี้หาม
ฮะ
นี่จะหามกลับไหมเนี่ย
งานเหนื่อยอีก
รออะไรอ่ะ กระชังแตก ไม่เอาเดี๋ยว
สาธุ ขอแบบยกอยู่ดีเยี่ยไปพวดลงอย่างเงี้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
จะขับกากเลยอะ
อุ้ย
ในที่สุดเราก็เจอแหล่งมันแล้ว
เจอหม่องแล้ว
งัดออกเลยนะโดนนะ
มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วมีใครห่วงคันหรอก
เฮ้ยมันทับสายกันนะไอ้ท็อป
เออทับกันหรือเปล่าน่ะ
ไม่ทับจะทับได้ไง
พอดีพอ
อาหารพร้อมเสิร์ฟยังครับ
พร้อมเสิร์ฟไป ครับ
นั่งเก้าอี้ไม่สบายเลยว่ะตอนนี้
นิ่งเลย
กดหนอกดหนอเอาโดนมั้น่ะโดนนะโดน
เอาเชี่ยแม่ง
มาดิมาดิรอบนึงมาดิ
ว่า ไม่เลย
ไม่กินนอน
แม่งกินนอนเนี่ยทีแรกมันดุกดุกทีหนึ่งแล้วไง
กินนอนเหรอ
ตายให้หน่อย ไอ้เชี่ยนอนทับ
งัดอีกงัดอีก
เดี๋ยววะ
อยู่ไหนวะ
น็อกไว้
เดี๋ยวนะเอาระวังนะ
เฮ้ย
ก้งโด่งเลยอะ
โอ้โห เราว่าอะไรดุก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 ของครับ ลองสับดูที่ยกขึ้นมาเบาติดเฉยเลย ว่า
ตอนเห็น
โธ่เอ้ย
เหมือนมันคิดว่าถึงเวลาเดี๋ยวก็กินเองอะถึงเวลา
แล้วปลาหมึกมันตกปลานิล
เหมือน เว้ยผมเห็นเขาดุกดุกดุกอยู่ไงผมนึกว่าเอ๊ะทำไม เขามีอยู่หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ยกขึ้นนี่เต็มเลย
ดีครับ ตัวละ100เลยเหรอปลาสดๆมึงไปขับไปที่ไอ้เนี่ยแยกหัวกระบือที่อีเวน65นะใหญ่
ครับครับ
ไอ้เนี่ยลงไปดูตะมาตะเรือเลย
ก็ว่าอยู่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปไหน
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
ไปไหน
นอบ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 เขานอบโอ้โห
โทษครับโทษครับ
ปุ๊บ โอ้ยคอมนอบหรือเปล่าน่ะ
ปวดเลยเมื่อกี้เนี่ย
คอมนอบไหมน่ะ ทับไหม
ไม่น่า อ่ะเงียบเลย เขาก็
เอาโดนอีกแล้ว
เอาติดชิบหายแล้ว
อะไรวะ เดี๋ยว
ตัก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 สวิงสวิง
เฮ้ยท็อประวังเข้าดีดเข้าตา
อะไรวะ แลกกันได้ไหมเนี่ย
ยกแม่งยกค้างเลย
ยก
โดนเฉย
เดี๋ยวแม่งฮอตบอกวันเนี้ย ได้แล้วหนุ่ม
ฮะ
เราได้คนแบกแล้ววันเนี้ย
เออฟะ
มีคนรับแบกทางนี้ได้หมดเนี่ย เออก็แค่นั้นแหละแหมน้าหนุ่มเขาจะได้ไม่ด่ากู
เอาเลยเว้ยปลดล็อกแล้ว
เสียชื่อเขาเลยเนี่ย
คนหนึ่งมา7 โมงคนหนึ่งมา9 โมงเนี่ย ที่
มาย้างละเหยื่อ
เที่ยงครับใกล้แล้วอีก15 นาที
โอเค รอเดียวรอเดียวตามหมดก่อน
ใจเย็นๆนะครับ
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดมาน่ะ อายุมันเลยแล้วเวลาเกษียณแล้วปลาไม่กิน เมียไม่ด่าแล้วได้ตัวเลย
อ้าวโหดูแขนดิ โอ้โห นี่แป๊บเดียวเองอะ
กันเลยเหรอ สักลายวะเนี่ย แล้วดุมสักลายมาวะเนี่ย
อะไรวะ
ลงสีเลยเหรอ
กะ นี่นะกลางร่มด้วยนะเนี่ย
ไปลงไปอยู่กับเพื่อนกับฝูงมั่งหาอายมั่งขอกัน
โอ้โหอีกแล้วโอ้โหอะไรวะ
โอ้ไปอีกแล้ว
แม่งเก็บไอ้สัสโอ้เก็บเบลเลอร์เลย อู้3 เกตนะ
เรียงเลย
ติดมา3 เกตอะ
ทิปเปอร์คิว
มันยังไม่อยู่อีกเลยเนี่ยโอ้
อย่ามาล้อเล่นนะ
ดูครับทุกคน ติดมา3 เกตครับ อย่าไปบอกเขานะ นี่ไง3 เกตเห็นครับ
ไหนอะ
โอ้ยแหมใครมันจะไปบ้าตองชนตองขนาดนั้น
2-2เกไปแสนนึงก็ไอคนนี้ก็ไม่กลัวเกตามใช่ไหม
เขา ก็นึกว่าเขา ต่อยอดธรรมดานี่เขากลัวที่ไหนล่ะที่ไหนได้หาเราก็ถือว่าเราสุดยอดแล้วตองใครไม่ได้ตองง่ายๆเล่นกันเยอะแยะแหมตองชนตอง
ส่วนจริงเนี่ยนะ
ใส่แกง่วงก็บอกอ่ะดูแล้วกันงั้นน่ะ 300 เปิดออกมา ใจจะวาย
นี่ไงครับนี่ไงครับ
เฮ้ยอย่าปล่อยนะตัวเนี้ย
ไม่ปล่อยแล้วครับอยู่ตัวเนี้ย
อย่าปล่อยนะ
โอ้โห
ห้ามปล่อย
เออ
ห้ามปล่อยวันนี้มีคลิปลงแล้ว
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยหักเป็นหัก เออ เขียนถอยหลังแล้วมั้งเนี่ยไม่เข้าเออไม่เข้าไม่เข้า โอเคขอบคุณครับ โอ้สุดยอดตัวนี้ สวยงาม โอ้โห
เก็บบทที่สายหวานเนี่ย
เดี๋ยวใจเย็นลูก ปลดให้อยู่เนี่ย เออโอเค
โอ้โหวะ ใส่ข้างในเนี่ยนะ
เออ เฮ้ยมันจะเกี่ยวค่อย
เกินนี่ไม่ได้ใช้แล้วหรอมั้ง
ไม่ได้ใช้
ใช้ไปก็ไม่กินอ่ะ
<laughs> ไม่กินเลยกุ้งไม่เอาเลย
สวิงอยู่ไหน
อยู่นี่มาไหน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  เดี๋ยว ผิดฝั่ง เฮ้ย จุ๊บ โอ้โหมันตักยากอะไรเนี่ย มันสู้น้ำอ่ะ
ผมจะใส่แว่นทำไมกรองแสง
โอ้โหผมยังไม่กล้าใส่เลยแว่นตอนนี้ มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
สิ่งลงเข้าตา ภาพเป็น สายตาใช้อันนั้นแหมกว่าครับ ใช่ใช่ ใช่เก็บเขาเลยเขาลังเหมือนพระสมเด็จ ใช้ไม่ได้ต้องเก็บไว้ก่อน ใช่ คอยออกขวาว่ายังเหลือให้แกกินข้าวบ้างไง
มันหนุ่มเดินเข้าไปบอกแม่งยังดีนะแม่งเหลือให้กูใช้ตั้ง200เลย
ถ้าเกิดเป็นฝรั่งมันไม่เหลือหรอก
ไม่เหลือหมดเกลี้ยงเลยนะ
เที่ยงเลยมันไม่เหลือแน่นอน
0.0 สตังค์อ่ะ
อยู่นี่เราต้องเชื่อนี่แล้ว แม่งรู้บ้านอยู่ไหนจัดการแม่งเลย
เจอหน้าจับมันสักที
มาแล้ว โอ้
ไปเลยหาก็เปลี่ยนทำไม
โอ้ ตักได้ไหม
ของร้าน
มาทางนี้ทางนั้นอ่ะ เฮ้ยตักยากมานี่ไอ้ทางนี้ตักง่ายหน่อย ผมไม่กล้ายืนเยี่ยวแล้วผมกลัวไอ้กาแม่งบินมาจิกไป
นึกว่าหนอน
มันหอน
ขาดเลย
แซวซะเขินเลย
ขาดไม่ขาดเปล่า อีทุบเข้าในป่านู่นอีก แม่งมัน550หายไปเลย ใหม่แล้วกันเนาะใจเย็นๆค่อยตั้งนะกินทั้งวัน
เอามาแล้วมาแล้วครับ
เอามาแล้ว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอ้
มาแล้วครับมาแล้วครับห้ามทิ้งนะครับ
ห้ามโนเซฟไม่ทิ้งไม่มีทาง โอ้โหดู
ห้ามทิ้งนะผิดกฎ
ไทยพออ้อนไอ้ไอ้
ไปยัง
โอ้โห
ตกปลาเชิงอนุรักษ์กันจริงๆ
ปล่อยไปแล้ว อุ้ยม
เกี่ยวคันตัวเอง
ันเข้านิดเดียวเองอ่ะ โอ้แม่ง ปะ
นั้นหนุ่มใช้อะไรเลยตัวเป็นอะไร
กมาครับเอ้ยจินุ ชินุ
บีบออก
บีบอกแล้ว ไม่มีเงี้ยครับ บีบอกแล้วหักไปแล้ว
ปลาไม่แห้ง ไปแล้วครับปลายยอดมะพร้าว
ถอนถอนถอนเหรอถอนเหรอ ยัง
ตั้งอย่างนี้ ตั้งอย่างธรรมดาทั่วไปก็ไปแดกกันตาม
คิดถึงบ่อเจริญเลยพี่ออฟเนี่ย อารมณ์อย่างเงี้ยนะ
ไปคิดถึงมันทำไม
ผมเคยไปสร้างประวัติศาสตร์กับพี่ออฟมาเลย
โอ้ นึกถึงตอนไม่ได้สิ ว่ามันเจ็บปวดขนาดไหน
เครียดเลย มาทำอะไรวะเนี่ย
ขาดอีกแล้ว มึงจะดิ้นทำไมวะ
โอ้ดิยังขาดเลยงั้นนะ
โอ้ของแดงนะปอนนะ
ไหนเล่นขอเดียวอ่ะ เออสวย มางัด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  งัดเลยงัดขึ้นอีก งัดขึ้นอีกงัดขึ้นอีก
มันเป็นที่คนแล้วนะมันไม่เกี่ยวแล้ว
อยู่ที่จังหวะวัด
น่าจะใช่นะ
<laughs> คืออยู่ด้วยกัน3 คันอ่ะมันเอาอยู่คันเดียวอ่ะ
จำผีไม่ได้
<laughs> จำกลิ่นได้เหรอ
เขาก็ใส่ของไป ผมจะได้หลงบ้าง
เนี่ยแล้วผมก็ ทอยไปที่เดียวกันด้วยนะ
แอดมา
ไม่มีแล้ว
ร้านไหนครับ
เนี่ยร้านที่แอด
มีของน้ายุ้ยของที่ผมใช้นะครับ
อ่าฮะ
นี่ไงในถังเขียวเนี่ย
โอเค
หยิบเอาในถังเขียวนะครับจ่ายตังค์เลยซองละ120
มันไม่มีไม่ใช่เหรอ
มีไหมเอาเห็นน้าหนุ่มหยิบให้น้าคนนั้นอยู่
มีปะ
มีไหม
จะได้ตกใกล้ๆกัน
โอ้หมด <laughs> หมดตายเลย
ได้เลย
อ้าวแล้วเราใช้กันเนี่ย <laughs> เราก็หมด
เนี่ยผมเหลือนี่ถุงนึง
โอ้โอ้เอา
เท่าไหร่นะ
11:25ครับ
พอดีแหละบ่ายโมงพอดีตั้งชุดเลย
มาทีหลังวัดเอาวัดเอาครับ
มาอีกแล้วครับผม
มันบ่ธรรมดามันบ่ธรรมดาได้ดิ
อย่าปล่อยเด้ออย่าปล่อยเด้
<laughs> อย่าผมไม่ใช่คนโลกสวยอะไรขนาดนั้นอย่าครับ
อ
อย่าโอ้โหมันไม่ขึ้นอ่ะมันเดี๋ยว
ปลาดูดยาปะเนี่ย
ไม่ขึ้น <laughs> โคตรดีดขอบคุณครับ
โอ้ยจะหลุดแล้วเนี่ย
โอ้จะหลุดแล้วอีกนิดเดียว
เดียวเอง ดูดิ
อึ๊บ
ขอเดียวเลยเหรอ
ต้องสูงแต่ตั้นเข้า
โอ้นิดเดียวอีกจะหลุดละ
ถอนรัวๆ
เอาเลยโอ้โห
อุ้ยขอเดียวขอเดียว
<laughs> ขอเดียวก็เสียวได้
ขอเดียวมาดิ
ครับบุหรี่ดูนะ
ฮะ
บุหรี่
เดี๋ยวนะพี่ รู้สึกว่าระหว่างดูดบุหรี่กับกินเหล้าไหนดีกว่า
ไม่ดีทั้งคู่อ่ะ เร็ว อุ้ยไวเกินโอ้โหไทยวิเดียวเอง <laughs> กล้องติดวิเดียว <laughs> โอ้โห
จับแทบไม่
กดกล้องปุ๊บดึงขึ้นฝั่งปั๊บเลย
อะไรจะไวขนาดนั้น
เฮ้ย โอ้ย
เดี๋ยวถ่ายก่อนยังไม่ได้สักตัวเลยนะเสือยังถามนี่ เฉยๆก่อนได้ไหม ยังให้มันลงกระชังก่อน
ไม่เข้าปากทุกตัวครับ สุดยอดจริงอาหารครับสับสะดุ้งดีจริง
ปั๊มเม็ดปั๊มเม็ด
ทีแรกก็จะเอามาเยอะแล้วล่ะ
ไม่ได้ครับผม
วัดลูกเกิดกันครับ
ตบลูกเกิดอยู่
อุ้ยเสียงระเบิด
เสียงอะไรวะเสียงอะไรระเบิดวะ
ไม่ทำนะไม่ทำนะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้เว้ยวันนี้
ไม่ทำไม่ทำเราไม่ทำ โอ้เบียดมาได้ตัวนึง สงสัยจะหมดแล้ว ไม่หมดหรอกเมื่อกี้ยังหลุดเลย
ธรรมดาวะ
โอ้
ตกปลามาราธอน
นี่ ตกปลามาราธอนเนี่ยไม่นอนเป็นชีวิตประจำวันเนี่ย
<laughs>
หนุ่มไฟแรงจริงคนนี้
โอ้โห
หายแล้วเหลือผมคนเดียวแล้วทีนี้จะรอดไหมวะ
จะทิ้งเซฟอยู่แล้วนะเมื่อกี้เนี่ย ตกใจ อุ๊บ อุ๊ย
ใครสั่งลีโอหนูสองขวดเมื่อกี้
ฮะ น้ำเปล่าป่ะ น้ำเปล่า
น้ำอ้อยอย่างเดียว
สั่งน้ำเปล่า <laughs> ไม่ใช่ลีโอ ไปสิครับ
โอ้ไปแล้วลูก
โอ้ โอ้ย ลมแรงมากครับทุกคนฝนมาแล้ว งานเข้าครับ
โอ้โห
โอ้โห รู้เรื่องรู้เรื่อง โอ้โห ไม่ไหว โอ้เก็บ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 ของเก็บของ
100% ของพี่นะ นี่ก็80อะ
โอ้
ลมหนาวมาแล้วด้วยมึง
หนุ่มพาฝนมาด้วยแน่เลยเนี่ย
ใช่ไหม เออ ผมว่าเก็บเถอะ
ขอกลับบ้านเหรอ
ใช่
เอาไงดีน้าหนุ่มก็ยังจะมาตกเลยนะ
จะตกได้เลยอย่างเงี้ย
มันก็ต้องรอก่อนนะ
ต้องรอฝนตกน่าจะตกไม่นานหรอก
เออเออ ไม่เก็บบางส่วนเข้าที่มันไม่เปียกฝนเข้าก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เปียกลมก็น่ากลัวเลย
เฮ้ยมองไง แม่งรองเท้าเลย ถอยออกมาแล้ว
โอ้ ไม่ไหวครับไม่ไหวลมขนาดนี้ นี่ มาแล้วครับฝน เดี๋ยวค่อยว่ากันเก็บไว้ก่อน ดูสิเนี่ย บัลลังก์อันแข็งอันหนักๆดูยังลอยเลย เก็บก่อนครับเก็บก่อนครับ โอ้โห สุดยอดสุดยอดเลยฝน มาแล้วครับ นี่เข้าตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย เห็นแวบๆอยู่ ใช่ครับถ้าลมๆนี่ไม่น่าตก น่าจะเลย โอเคครับวันนี้สรุป ผลออกมาก็ ดีครับผลประกอบการดีวันนี้ก็ยังชั่วหน่อย ดีกว่าอาทิตย์ที่แล้วหน่อยครับอาทิตย์ที่แล้วนี่หนึ่งหางนี่โอ้โห คานขี้คานเยี่ยวเลยครับ กว่าจะได้แต่ละหาง แต่วันนี้โอเคครับถึงน้ำเช้าเราจะไม่เดือดนะครับเดือดฝั่งกันโน้นนะครับ ฝั่งที่อยู่บนสะพานนะครับ กลางบ่อทางโน้นนะเดือดโอ้เดือดดีมากครับ ถือว่าโอ้น่าอิจฉาเชียว ก็ไม่เป็นไรครับเรามารอเรามาเดือดกันตอนประมาณ10 โมง ฮะ10 โมง 9:30 10 โมงเพราะเราเริ่มมีตัวเข้ามาหาเราฝั่งนี้ครับ ก็ถือว่าโอเคครับเริ่มได้กันเรื่อยๆเนาะโอเคครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามเนาะตอนนี้ก็ ยอด Subscribe ก็จะได้300ท่านแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณนะนะครับ ที่เข้ามาดูและมากดติดตามคอยให้กำลังใจกันเนาะ โอเคครับผมขอบคุณหลายๆเด้อ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ